มาเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้เราจะทำสุกี้นะครับ เราจะทำสุกี้น้ำกับสุกี้แห้งกันนะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีนี่ครับวุ้นเส้นเราแช่ไว้เรียบร้อยแล้ว เส้นก็นิ่มแล้วนะครับ แช่ไว้ประมาณ น่าจะนานแล้วเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วก็ผักนะครับ ก็จะมีผักกาดหอม ผักบุ้งจีนขึ้นช่ายนะครับ แล้วก็นี่ครับน้ำตาลทรายขาว แล้วก็มีผงปรุงรสนะครับ เป็นก้อน แล้วก็มีกุ้งนะครับ มีหมูนะครับ มีไข่4ฟอง มีน้ำพริกเผาด้วย มีเกลือนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราเอาผงปรุงรสของเรามาขยี้ในน้ำก่อนนะครับ ทำน้ำปรุงรสก่อนครับ ใส่น้ำตาลไปสักครึ่งช้อนนะครับ ซีอิ๊วขาวสักครึ่งช้อน แล้วก็นี่ครับน้ำพริกเผา ใส่ไปสักขนาดนี้ช้อนชาพูนๆคนไปสักพักพอแตกละเอียดดีแล้วก็พอได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็มาเตรียมผักไว้นะครับว่าจานหนึ่งเนี่ยเราจะใช้ผักประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผักกาดหอมกับผักบุ้งประมาณนี้ ต่อ1จานกับไข่1ใบนะครับ ทีนี้เราก็นี่ครับ ต่อไข่ลงไปเลย ยีๆนะครับ เนื่องจากเป็นกระทะเทฟลอน นะครับ ผักลงไปเลยนะครับ นี่ถ้ารู้สึกว่าไข่น้อยไปเราก็เพิ่มได้ เราจะใส่น้ำไปหน่อยนะครับ ใส่น้ำไปอีกนะครับ นี่นะครับ น้ำเราให้แฉะๆหน่อย เพื่อผักเราจะได้นิ่ม เราจะปิดฝาสักหน่อยนะครับ ผักจะได้นิ่ม สัก 3 นาที ครบ 3 นาทีแล้ว เปิดฝานะครับ ผักเราสุกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะ ลดไฟลงหน่อย นะครับ มาละ เราจะใส่น้ำปรุงรสของเราที่ทำไว้นะครับ 1 2 นะครับ สัก 2 ช้อนโต๊ะ นี่ ขอใช้ ตะหลิวอีกอัน เป็นไงครับ ถ้าใครอยากจะใส่ไข่เพิ่มก็ใส่ได้อีกนะครับ ทีนี้เราก็จะใส่ นี่ครับ 1 2 นะครับ สักกุ้งสัก 2 ตัว ไฟเบอร์ 7 นะครับ แป๊บเดียวกุ้งของเราก็สุก แล้วก็นี่ครับตามด้วย ซอสสุกี้นะครับ ใส่ไปเลย ค่อยๆใส่แล้วก็ ลองคลุกเคล้าดู นะครับ ถ้าคิดว่าผักน้อยไปเนี่ย เราก็ค่อยเติมทีหลัง นะครับ เมื่อกี้เราทำกะผักไว้จานหนึ่งก็จริง แต่ว่า มันก็สะดวก เราค่อยมาเติมทีหลังได้นะครับ เติมกุ้งไปอีกตัวหนึ่ง นะครับ เพราะว่าเราทำกินเองเราจะได้กินผักได้จุกๆ นะครับกะว่าเอาตามที่ ผักที่อยากกินนะครับอยากกินขนาดไหน จะได้จานใหญ่ๆจานพิเศษ ปิดฝานะครับ นี่ครับที่ขาดไม่ได้คือเส้น นะครับ กะเอานะครับ ตามใจชอบ ถ้าน้อยเราก็เติมได้ อย่างนี้รู้สึกว่า เดี๋ยวเราใส่กุ้งไปอีกตัวหนึ่ง ดูท่าทางแล้วเราทำทีเดียวเลยดีกว่า เติมผักไปอีกนะครับ อยากให้ผักมันมากกว่าเส้น เส้นไม่ต้องกินเยอะ อยากกินผักเยอะๆ ทีนี้เรามีหมูอยู่นะครับ เกือบลืม นี่ครับหมูของเรา ผักคะน้าด้วย เนื่องจากว่าเราเพิ่มปริมาณ เพราะฉะนั้น น้ำซอสของเราก็จะเพิ่มไปอีกนะครับ เพื่อความเข้มข้น ใส่หมดเลยดีกว่า ขอใส่ไข่อีกใบหนึ่ง จริงๆเราควรจะ ยังไม่ใส่น้ำซุปลงไปนะ ควรจะใส่ไข่ให้มันเสร็จก่อน ให้มันสุกก่อน แต่ทำอย่างนี้มันก็จะได้ไข่ที่เป็นแบบไข่ละเอียดละเอียด น่ากินไหมครับ และเมื่อทุกอย่างมันมากขึ้น แน่นอน ซอสเราก็ต้องใส่เพิ่มขึ้น ซอสสุกี้ เรียบร้อยให้ทีนี้เราก็จะปิดฝา ให้ทุกอย่างมันตลบอบอวนอยู่ด้วยกัน ไปสักพักหนึ่งสัก 2-3 นาที มา 3 นาทีแล้ว ชิมกันก่อน เบาไฟหน่อย รสชาติ เข้มข้นดี ถ้าทำขายเนี่ยอร่อย แต่เนื่องจากเราทำกินเอง รสชาติใช้ได้แล้วล่ะ แล้วก็พอแล้ว จะใส่น้ำก็ เดี๋ยวดูก่อนใส่น้ำได้ไหม มันก็ขลุกขลิกดีแล้วนะ มันเป็นสุกี้แห้งไง ใส่น้ำเดี๋ยวมันแฉะ คือรสชาติมันเข้มข้น เราทำกินเองเราก็ไม่อยากให้เข้มข้นมากง่ายๆ แต่ว่าด้วย องค์ประกอบมันครบแล้ว จะใส่น้ำไปให้มันเจือจางมันก็จะ เดี๋ยวมันจะน้ำเยอะไป เพราะฉะนั้นเอาแค่นี้แหละ เข้มข้นก็เข้มข้น เหมือนกินซื้อที่ร้านกินเลยพูดง่ายๆความเข้มข้นเนี่ย เพื่อนๆเคยกินสุกี้จืดไหมล่ะครับ ถ้าร้านไหนทำไม่เข้มข้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสุกี้จืด แต่สำหรับเมนูนี้ ชามนี้ไม่จืดแจ๋วเลย ได้อยู่นะ ผมแบ่งเป็น2จาน แบ่งเป็น2จานก็เพิ่มน้ำหน่อย นี่มาดูกัน ใช้ได้ไหม เดี๋ยวเราลวกผักแล้วก็เพิ่มผักลงไปดีกว่าเนาะ จะได้เป็นเมนูที่สามารถเติมผักได้เลย นี่ครับ เอาผักมาลวกตรงนี้ แยกมาลวกไว้นะครับ นี่ครับ เราก็เอาผักมาเพิ่มได้ นี่ครับ พิเศษเพิ่มผัก เรียบร้อย ครบเซต แล้วก็ชิมดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่เข้มข้นเนี่ย ก็ราดซอสสุกี้ลงไป เพิ่มเติมเท่านั้นเองนะครับ เรียบร้อยครับ สุกี้แห้งกุ้ง เรียบร้อยครับ สุกี้แห้งกุ้ง อร่อยมากครับ ทำตามได้เลยครับ มาครับ มาทำสุกี้น้ำกันเลยนะครับ เราก็กะปริมาณเอานะครับว่าตัวบะหมี่ของเราเนี่ยมันขนาดไหนนะครับ เราทำบะหมี่ไว้ เราซื้อบะหมี่มาใช้บะหมี่มา2ก้อน แล้วก็แบ่งครึ่งหนึ่งไปเกือบครึ่งอะไปผัดเป็นสุกี้แห้ง ตอนนี้ก็เหลือประมาณนี้นะครับ เส้นบะหมี่เส้นหมี่ที่เราเส้นวุ้นเส้นที่เราแช่น้ำไว้ ก็เต็มจานอยู่นะ มันพอง 2ถุงเองนะ เส้นวุ้นเส้น ทีนี้เราก็จะใช้กระทะเดิมนะครับ ที่เห็นกระทะมันเลอะๆนี่ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือเมื่อกี้เราทำสุกี้แห้งด้วยกระทะนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพอดีเราไม่มีหม้อ เรามีกระทะใบใหญ่ ใบนี้ใบเดียว เราก็เลยจะเอากระทะนี้แหละทำสุกี้น้ำนะครับ เราก็ไม่ได้ล้างกระทะ ใช้ความขลุกขลิกที่เหลืออยู่ของสุกี้แห้งนี่แหละ ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้แหละ แล้วเราก็ใส่ตัวผงปรุงรสก้อนลงไปก่อนนะครับ น้ำเดือดแล้วครับ ใส่ไข่นะครับ รอสักพักหนึ่ง ค่อยๆ ค่อยๆ แยกหมูที่มันติดออกจากกัน ค่อยๆ แยกหมูที่มันติดออกจากกันนะครับ นี่ ซีอิ๊วขาว สัก 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายขาว 1 ช้อนโต๊ะ ปิดฝา 5 นาทีผ่านไปครับ หมูของเราก็สุกแล้วล่ะ เราก็จะใส่ไข่นะครับ สำหรับสุกี้น้ำเนี่ย เราก็จะทำแค่นี้เลย พอเลย คือมีหมูมีไข่เรียบร้อยแล้ว อ๋อ อันนี้ใส่ไปเลยก็ได้ครับ กุ้ง ใส่ไปเลยแล้วกัน แล้วทีนี้ วิธีทานเราก็จะทานแบบในห้างเลย ก็คือว่า ใครจะมาทานเมื่อไหร่ก็หยิบเส้นมาลวกลงไป หยิบผักมาใส่ลงไป แล้วก็ตักใส่ชามไปนะครับ ส่วนในกระทะในหม้อเนี่ย เราก็อุ่นไว้ ใช่ไหมครับ อุ่นให้มันร้อนไว้ หรือถ้ามันเย็นก็ตั้งให้มันร้อนใหม่นะครับ ทำวิธีนี้ก็คือ เพราะถ้าเราใส่ผักไปเลย ใส่เส้นไปเลยเนี่ย ถ้ากินไม่หมดมันก็จะอืด เพราะนั้นสู้แยกไว้ดีกว่า เหมือนในห้างดังเขาทำนะครับ ก็คือเวลาจะทานก็ค่อยมาใส่เส้นใส่ผัก แล้วก็ใส่ซอสสุกี้เอานะครับ ก็เป็นอันเสร็จสุกี้น้ำ เห็นไหมครับ อันนี้เรายังไม่ทานเราก็ ตั้งอุ่นไว้ปิดฝาอุ่นไว้แบบนี้ สำหรับเส้น เราแช่น้ำไว้นานแล้วเราก็ไป สะเด็ดน้ำเทน้ำทิ้งออกไปก่อนนะครับ จะได้เก็บไว้นานๆใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ นะครับแต่เทน้ำทิ้งออกก่อน มาครับทีนี้ก็จะมาทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ วิธี จะทำทานก็คือ ใส่ผักลงไปเลย จะเอาแค่ไหนนะครับเอาเท่านี้ นี่ กลัวผักจะไม่สุกก็ปิดฝาไว้ก่อน สัก2 นาที แล้วก็ ใส่เส้นของเราลงไปด้วยนะครับ ใส่ไว้ในกระชอนแบบนี้มันจะได้ไม่รั่วไหล มันจะได้ไม่ออกไปไหนนะครับ ปิดฝาไว้ สัก2 นาที มีใบขึ้นช่าย ใส่ไปด้วยนะครับ2 นาทีแล้ว เป็นไงครับเส้นนุ่มแล้วนะครับวุ้นเส้นเรานุ่มแล้วใช้ได้ ได้วุ้นเส้นมาแล้ว นะครับเราก็เก็บผักของเรามา เก็บไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ไปเพิ่มความหวานในน้ำ ก็เอากุ้งสักตัวหนึ่ง นะครับเอาไข่มาด้วย เอาน้ำมาด้วย เอาหมูมาด้วยนะครับ ตามใจชอบเลย ต้องการน้ำแค่ไหน มาทางนี้ เพราะว่ามันร้อนมือ เห็นไหมครับ ทางหม้อต้มเราก็ปิดไว้ก่อนเลย มาทางนี้เราก็นี่ครับ ใส่น้ำจิ้มไปเลย ตามที่เราต้องการน้ำจิ้มสุกี้ หวานได้ที่อร่อยเลยครับ แค่นี้ก็ได้สุกี้น้ำของเราแล้ว อยากจะได้ผักเพิ่มก็เติมได้เพราะว่าเรามีผักที่เราลวกไว้ เห็นไหมครับ ผักนี้ก็ลวกไว้แล้ว ก็เติมผักได้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สุกี้น้ำสุดยอดเลยครับ
นี่ครับ หรือจะทำแบบนี้ครับ เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ เราก็สามารถจะแยกเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่หม้อนะครับ ทุกอย่างน้ำผักแล้วก็เส้นนะครับ แล้วก็มาตั้งไฟทำเฉพาะชามใครชามมันได้เลย แถมถ้าใครเบื่อเส้น สามารถจะใช้เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้นะครับ